สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวประชาธิปไตย ที่เคารพทุกท่าน ผมจักรภพ เพ็ญแข ขอรายงานตัวอีกครั้งหนึ่งผ่านเวทีราษฎร ซึ่งเป็นการรวมตัวกัน ของหลายกลุ่ม หลายชีวิตหลายจิตวิญญาณ จนกลายเป็นเวทีประชาธิปไตยแท้ๆอีกเวทีหนึ่งของสังคมไทยในวันนี้ ในขั้นต้นก็ต้องขอขอบคุณ เวทีราษฎรครับ ที่ยังให้โอกาสกับผมในยามที่เกิดการ คัดกรองแบ่งแยก ว่าใครจะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในระดับไหน บางท่านก็เป็นประชาธิปไตย แบบน้ำครึ่งแก้ว เขาครึ่งหนึ่งเราครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใช้คำที่ไพเราะ มาฉาบไว้ อาจจะใช้คำว่าสมานฉันท์ เกียเซีย หรือปรองดองก็แล้วแต่ บางท่านก็เป็นประชาธิปไตย ในเชิงระบบ นั่นหมายความว่า ระบบย่อยที่อยู่ภายในระบบใหญ่ ขอให้มีความโปร่งใส ก็พอใจแล้ว เช่นการเลือกตั้ง ก็ขอให้โปร่งใส และก็ยอมรับนับถือในผลนั้นเหมือนที่หลายท่านกำลังลุ้นระทึกอยู่ในปัจจุบันว่าเขาจะยอมหรือไม่ ส่วนเรื่องระบอบนั้น ก็ยังคิดว่า ไม่ต้องไปต่อสู้ถึงเพียงนั้น หรือบางท่านก็ไปถึงเลยครับเป็นประชาธิปไตยในเชิงระบอบและโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม สังคมไทย ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากกฎเกณฑ์วิวัฒนาการสังคมโลก นั่นก็คือมนุษย์ จะตระหนักใน ความเป็น สัตว์ประเสริฐ มีมันสมอง มีจิตวิญญาณ และมีสิทธิเสรีภาพตลอดจนความเสมอภาค ส่วนใครจะมีประสบการณ์ในชีวิตมาอย่างไร แล้วก็ยอมรับ ว่าเราควรจะอยู่ตรงไหนในสังคม ถ้าพูดอย่างไทยๆก็ต้องบอกว่าแล้วแต่บุญกรรมแต่ละคน แต่ถ้าถามถึงสิทธิตามธรรมชาติแล้วพี่น้องประชาชนของเรา ทั้งที่ยังต่อสู้อยู่ในปัจจุบัน และทั้งที่เสียชีวิตเสียอวัยวะเสียทรัพย์สิน เสียความคิดจิตใจมาแล้วในการต่อสู้ที่ผ่านมาหลายสิบครั้ง ก็ย่อมจะเลือกได้ ก็ย่อมจะหวังได้ ก็ย่อมจะตั้งเป็น เป้าหมายปลายทางตนเองได้ และผมเชื่อมั่นครับว่า อย่างน้อยในเวทีราษฎรเนี่ย ทุกท่านที่มารวมตัวกันเป็นเวทีนี้ ท่านมีเป้าหมายปลายทางที่ไปลึกซึ้งและยาวไกลขนาดนั้น ส่วนการต่อสู้ จะใช้ ความอดทนอดกลั้น การเสียสละเสี่ยงชีพ การต้อง สร้างตบะ หรือความอดทนอันยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นกับตนเอง กว่าจะบรรลุถึงจุดนั้นก็เป็นเรื่องของแต่ละคนที่จะ กำหนดในชีวิตของตนเองได้ พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ เรานึกถึงวีรชนของเราทั้งสองกลุ่มเป็นหลัก นั่นก็คือวีรชนที่เสียชีวิตไป ในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ผมไม่ได้พูดถึงเฉพาะในเหตุการณ์ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เท่านั้น แต่ยังพูดถึงผู้เสียชีวิต เมื่อคราวเหตุการณ์ที่สามเหลี่ยมดินแดง เมื่อปีก่อนหน้านั้น คือเดือนเมษายน วันที่ สิบสาม ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คือสงครามเลือด ห้าสิบสอง นั่นแหละ และย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ในอดีต จนกระทั่งถึง ความพยายามครั้งแรกที่มีการบันทึกอย่างเป็นทางการในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย นั่นคือคณะ รัตนโกสินทร์ศก หรือรส หนึ่งร้อยสามสิบ ที่ภายหลังถูกจับได้และติดคุก ก็ถูกเรียกอย่างประณามยามเหยียดโดยฝ่ายที่เขายังชนะอยู่ว่ากบฏรสหนึ่งร้อยสามสิบ เพราะฉะนั้นการรำลึกถึงวีรชนที่เสียชีวิต และต้องพลีชีพพลีความสุขสบาย มากกว่ามนุษย์คนอื่นๆนี่ จึงเป็นภาระหน้าที่ของพวกเราที่รักประชาธิปไตยทุกคน ถ้าไม่มีเขา ก็ไม่มีเรา ถ้าไม่มีวีรกรรมนั้นวันนี้ก็ไม่มีที่ยืน สำหรับประชาชนที่ไม่ได้มีศักดินาติดตัวมาแต่กำเนิด หรือไม่ได้มีทรัพย์สมบัติที่ใครสั่งสมแล้วก็เก็บรอไว้ให้ เราพูดอย่างนี้นี่ ไม่ใช่หมายความว่า ประชาชนผู้ยากไร้จะอิจฉาริษยา คนที่เขามียศถาบรรดาศักดิ์หรือมีทรัพย์สริงคารมากมายมหาศาลจนไม่ต้อง เข้าสู่วงจรอุบาทของการดำรงชีวิต คำว่าอิจฉาริษยาไม่ใช่คำ ที่ใช้ในการต่อสู้ แต่คำที่ใช้ในการต่อสู้นั้นก็คือ ความเป็นธรรม ความชอบธรรมและความยุติธรรม ซึ่งเราไม่มีเลยในสังคมไทยขณะนี้ พี่น้องครับนั่นคือเป้าหมายปลายทางของเรา เพียงแต่ว่าระบอบการปกครองที่เป็นอยู่ขณะนี้ ซึ่งไม่ใช่เพียงระบอบตามกฎหมายเท่านั้นแต่รวมถึงระบอบที่ยึดติดกับประเพณีทางการเมือง ที่ใช้ในการ ให้ความชอบธรรมกับ ความเป็นเผด็จการศักดินาอมาตยาธิปไตยนั้นด้วย ระบอบนี้ไม่เอื้อหรอกครับ ที่จะทำให้เราได้รับสิ่งนั้น ความ ชอบธรรม ความเป็นธรรม และความยุติธรรม เหล่านี้ไม่ได้ในระบอบปัจจุบัน นี่คือสิ่งที่เราต่อสู้กันอยู่ เพราะฉะนั้นคำถามเนี่ย จึงไม่ได้อยู่ที่ว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันจะให้เราซึ่งประชาธิปไตยที่แท้จริงหรือไม่ คำถามกลับอยู่ที่ว่า เราพร้อมจะต่อสู้ขนาดไหนเพื่อบรรลุถึงเป้าหมายปลายทางอันแท้จริง ผมเองคนหนึ่งแหละครับที่ขอกราบเรียนพี่น้องประชาชน ชาวประชาธิปไตยว่า ได้ตัดสินใจแล้ว ว่าชีวิตนี้เนี่ย มันคงไม่ได้มีค่ามีความหมายนักหรอก ถ้าหากเรายอมรับคำตอบง่ายๆตื้นๆยกเว้นว่าเราจะทำการที่เป็นการลับลวงพราง เพื่อประโยชน์ในระยะยาว ซึ่งคำคำนี้เองผมก็พูดด้วยความไม่แน่ใจ เพราะนักต่อสู้ที่อ้างอยู่ในฝ่ายประชาธิปไตยหลายคน ก็อ้างอย่างนี้แหละ ต้องอำพราง อย่าหัวชนกำแพง ต้องสะสมชัยชนะทีละขั้น ก็ได้ยินมาจนเจนหูละ แล้วเราก็เห็นว่าหลายคนนั้นมีพฤติกรรมที่ไม่สอดคล้องต่อคำประกาศนั้น นั่นก็คือเสวยสุขง่ายๆจากเศษเนื้อข้างเคียงที่ฝ่ายตรงข้ามเขาโยนให้มา จนเสมือนหนึ่งว่าพอใจกับผลเพียงแค่นั้น แต่วันนี้เราไม่ได้พูดถึงค่านิยมขั้นต่ำเหล่านั้นแหละครับ ใครพอใจที่จะ ทำกรรมชั่วก็ต้องรับกรรมชั่วนั้นไป แต่เราพูดถึงกรรมดี และกรรมอันยิ่งใหญ่ ของวีรชนที่ได้สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตในการต่อสู้ วันนี้เรารำลึกถึง พี่น้องของเราเหล่านั้น หลายท่านอาจจะไม่รู้ว่า ภัยกำลังมาถึงตัว แล้วก็กลายเป็นเหยื่อกระสุน สไนเปอร์บ้าง อาวุธสงครามชนิดอื่นๆบ้าง ระเบิดบ้าง และการลอบสังหารอย่างสุนัขลอบกัดอีกหลายครั้งหลายคราว ท่านเหล่านี้อาจจะไม่รู้หรอกครับ ว่าตัวกำลังเป็นเหยื่อ แต่ท่านเหล่านี้ก็เป็นวีรชนอยู่ดี เพราะอะไร เพราะเวทีที่นำมาสู่ความตาย และการสูญเสียชีวิตของท่านเหล่านี้เนี่ย คือเวทีที่รู้ล่วงหน้าแล้วว่า มีความเสี่ยงอันตรายอย่างสูง ถึงแม้จะมีคนเป็นแสนเป็นล้าน แต่ฝ่ายศักดินาเขาก็เคยพูดลอยลมมาแล้วไม่ใช่หรือ ว่าอย่ามาโฆษณาว่าฝ่ายประชาธิปไตยมีสิบล้านคน มีสิบเก้าล้านคนหรือแม้กระทั่งมีครึ่งค่อนประเทศ ถ้ามีอย่างนั้นจริงและไม่ขึ้นกับเขาเขาก็ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ได้หมด เขาเคยพูดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของความปลอดภัยที่เกิดขึ้น จากเวทีที่มีคนมหาศาล จนคนที่มาเกิดความอุ่นใจว่าอย่างไรเสียก็ไม่โดนทำร้ายหรือไม่ตาย ท่านเหล่านี้รู้ดีครับว่า มาร่วมการชุมนุมประท้วงของฝ่ายประชาชนนั้น มีความเสี่ยงอันตรายอย่างสูง แต่ก็ยังมา มาแล้วก็อยู่ยืดยาว ต่อสู้อย่างอดทนยืนหยัด เพื่อจะให้ได้มาซึ่งเป้าหมายปลายทางที่ว่า คนที่ยืนอยู่บนดิน ที่เท้าอยู่ติดถนน เป็นคนที่รู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นนั้น เขาต้องโดนก่อน ไม่ต่างอะไรกับนักเรียนอาชีวะ เมื่อสมัย สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งคอยดันนิสิตนักศึกษา ที่จะเข้าสู้กับฝ่ายตรงข้ามที่เป็นเผด็จการศักดินาอมาตยาธิปไตยในยุคนั้น ไม่ให้เดินเข้ามา โดยบอกด้วยถ้อยคำที่ฟังแล้วก็ต้องน้ำตาไหลกันทุกครั้งว่า พวกที่ สติปัญญาดีกว่าผม ให้พวกผมออกหน้าก่อนเถอะ ถ้าผมเป็นอะไรไปพวกพี่จะได้อยู่บริหารบ้านเมืองให้มันเจริญก้าวหน้าต่อไปเพื่อประชาชน มันคือสิ่งเดียวกันกับที่พี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง และขบวนประชาธิปไตยไปอยู่ในเวที ประท้วงเพื่อประชาธิปไตยในแต่ละจุด ไม่ว่าจะผ่านฟ้าลาดประสงค์ หรือว่าจุดไหนก็ตามตลอดราชดำเนิน แม้กระทั่งจุดอื่นๆของกรุงเทพและประเทศไทยทั้งหมด ท่านเหล่านี้มีความเสี่ยงทั้งนั้น ที่จะถูกยิงถูกฆ่าถูกทำร้ายถูกสะกดรอยตามถูกขู่เข็นบังคับ ถูกละเมิดสิทธิต่างๆนานาอันเป็นการลงโทษว่า บังอาจมาขอประชาธิปไตยในแผ่นดินของเขา ท่านเหล่านี้รู้ความเสี่ยงอันตรายนั้น แต่ก็ยังเสี่ยง สำนวนโบราณมีอยู่ครับพี่น้องที่เคารพ ว่าคนที่เข้าไปเผชิญอันตราย โดยที่ไม่รู้ว่ามันอันตรายแค่ไหนนั้น อาจจะไม่ใช่คนกล้าเสมอไป แต่เป็นคนบ้าบิ่นหรือแม้กระทั่งโง่เขลาก็ได้ แต่วีรชนของเราเหล่านี้อยู่ตรงข้ามกับคนเหล่านั้น รู้ดีว่านี่คืออันตราย รู้ดีว่านี่คือความเสี่ยง รู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตนเองก็ได้ทุกเมื่อ แต่ก็ยังไปร่วมชุมนุม ใช้มือเปล่าๆและสิทธิในความเป็นมนุษย์เนี่ยเข้าต่อสู้กับ อาวุธสงครามของฝ่ายตรงข้าม ที่เป็นระบอบเก่า ที่พยายามจะครอบงำสังคมไทยให้ได้เหมือนกับในอดีต พี่น้องยังจำภาพนั้นได้ไหมครับ ที่พี่น้องเราบางคนเนี่ย ในการเผชิญหน้ากับทหารที่กำลังจะเอาอาวุธสงครามมาเข็นฆ่าเขาเนี่ย ถอดเสื้อผ้าหมดเลยบางคนเหลือแต่ชุดชั้นในเท่านั้น แล้วก็ตบอกผางผางผาง เพื่อจะบอกว่า มีแต่เนื้อแต่ตัวอย่างนี้ มีแต่มือเปล่าๆอย่างนี้ เจ้าอย่างไรกัน แล้ววีรชนเหล่านี้ก็ถูกฆ่าถูกยิง เพราะความดีงามของท่านเนี่ย มันเหนือกว่า ความหยาบกร้าน และดิบเถื่อน ของคนที่ยืนอยู่ตรงหน้า เหล่านี้คือวีรกรรมครับ เพราะฉะนั้นวีรชนของเราที่เรามาจุดเทียนแดงให้ในวันนี้ เป็นวีรชนตัวจริง นี่ไม่ใช่วีรชนจากการสร้างของสื่อ หรือบริษัทประชาสัมพันธ์ที่ไหน นี่ไม่ใช่วีรชนที่เกิดขึ้นจากการใช้ลัทธิบูชาบุคคล เอาภาพมาขึ้นตรงนั้นตรงนี้ทั่วทุกหัวระแหงเพื่อจะบังคับให้รักให้ชอบ แต่มันเป็นวีรกรรมที่เกิดขึ้นจากความรู้ว่าเขาทำอะไร และยิ่งเวลาผ่านไป ก็ยิ่งเคารพนับถือในจุดเทียนนั้นมากขึ้น ในขณะที่พี่น้องจุดเทียน แล้วก็บูชาเทียนเนี่ย ได้โปรดกรุณานึกเหมือนกันนะครับ ว่าเรากำลังบูชาคนที่ควรบูชา เป็นหนึ่งในมงคลสามสิบแปดประการ ในทางพุทธศาสนา ส่วนผู้ที่เป็นมุสลิมเป็นคริสต์เป็นฮินดูเป็นซิก เป็นศาสนาอื่นใดหรือแม้แต่ไม่ถือศาสนานั้น ท่านก็ขอให้กำหนดใจในทางที่ส่งเสริมวีรกรรมเหล่านี้เถิด ท่านจะมีวิถีทางอย่างไรหลักคิดอย่างไรนั้น ผมไม่บังอาจละลาบละล้วงไปแนะนำในศาสนาของท่าน ผมเป็นพุทธศาสนิกชน ผมก็นึกถึงออกแต่มงคลสามสิบแปดประการ นั่นก็คือ การบูชาคนที่ควรบูชา จะทำให้ตัวเรานั้นอยู่ในสัมมาทิฏฐิ มีความคิดที่ถูกที่ชอบที่ควร แล้วจากนั้นการกระทำของเราก็จะแปรตามเป็นการกระทำที่ถูกที่ต้องที่ควรเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ เราจุดเทียนแดงเนี่ย จะผ่านน้ำตา หรือความโศกเศร้าเสียใจอย่างไรก็ตาม ขอให้ท่านได้โปรดตั้งจิตอธิษฐาน นึกถึงจิตใจของผู้กล้าเหล่านั้น นี่ไม่ใช่วีรชนโดยบังเอิญ เป็นวีรชนโดยเจตนาและความตั้งใจ เพราะนั้นการยกย่องอย่างเหมาะสมนั้น ก็ต้องเข้าใจใน ความกล้าหาญทางจริยธรรม และคุณธรรมของท่านเหล่านี้ด้วย ผมเองอยู่ที่ไกลครับ แต่ก็จุดเทียนเหมือนกัน ไม่วันนี้ซึ่งจุดเทียนจริงก็เป็นวันอื่นซึ่งจุดเทียนในใจ เพราะนั่นคือความสว่างเดียว ที่จะให้กับบ้านเมืองที่มืดมิดได้ และมาจนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ย เวลาผ่านไปเพียงไม่ถึงหกปี ประชาชนชาวไทยเกิดความรู้เท่าทัน แบบที่เราเรียกว่าตาสว่างกันครึ่งค่อนประเทศ เราจะไม่บูชาวีรชนเหล่านั้น ซึ่งเป็นผู้เริ่มจุดคบเพลิงและ แสงเทียน เพื่อให้เกิดความสว่างที่นำไปสู่ความตาสว่างนั้นเนี่ยได้อย่างไร เราต้องนึกถึงท่านเหล่านี้ และนอกจากนั้นครับ วีรชนอีกกลุ่มหนึ่งที่เราลืมไม่ได้เช่นเดียวกัน ก็คือผู้ที่ อยู่ใน คุก ของเผด็จการศักดินาอมาตยาธิปไตย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในคดีที่เรียกว่า หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ หรือประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งไปรับกับกฎหมายอีกหลายฉบับหลายข้อ มันจะมีกี่ฉบับกี่ข้อก็ช่างหัวมัน แต่ความหมายก็คือ ประเทศนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ถ้าหากว่าเรายังเอาผิด อย่างรุนแรงกับบุคคลในสังคม เพียงเพราะความเห็นไม่ตรงกัน เพียงเพราะพูดความจริง เพียงเพราะชี้ประเด็นปัญหาของบ้านเมือง บ้านเมืองนั้นก็พิการ อย่างต่ำก็ตาบอด เพราะฉะนั้นนี่แหละครับพี่น้องที่เคารพ ผู้ที่อยู่ในคุกของศักดินาอมาตยาธิปไตยจึงเป็นวีรชนของเราอีกกลุ่มหนึ่ง ผมเองนั้น นึกอยากจะเรียกร้อง ว่าให้ปล่อยตัวนักโทษการเมืองเหล่านี้โดยเฉพาะหนึ่งหนึ่งสอง แต่ต้องกราบเรียนพี่น้องด้วยความเคารพว่า โดยสัญชาตญาณภายในของผมแล้วเนี่ย ผมไม่อยากขอร้องเผด็จการ ผมรัก อาจารย์สุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์ ผมรักคุณสมยศพฤกษาเกษมสุข ผมรัก คุณดาตอปิโด ผมรักคุณเรดอีเกิล ผมรักอีกหลายสิบหลายร้อยท่าน รวมทั้งคุณจตุพรพรหมพันธ์ ซึ่งเดิมทีอาจจะไม่ได้เฉียวเข้ามาในเรื่องนี้มากนัก แต่เมื่อวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมานี้ ก็เอ่ยปากอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรก ว่าปมปัญหาของบ้านเมืองอยู่ตรงไหน และปัจจุบันนี้ก็ต้องติดคุกติดตาราง เพิ่มเข้าไปอีกคนหนึ่ง ท่านเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของเทียน ที่จุดให้เกิดความสว่างขึ้นมา ท่ามกลางความมืดมิดของบ้านเมืองทั้งสิ้น ผมอยากจะขอร้องให้ปล่อยท่านเหล่านี้ แต่ก็รู้ดีครับว่าการขอร้องเผด็จการนั้น มันแย่ยิ่งกว่าสีซอให้ควายฟัง เพราะควายนั้นเราดูถูกว่าโง่ ว่าเขลา แต่ความจริงควายมีหัวใจ เมื่อต้องถูกเชือดถูกฆ่า น้ำตาก็ไหลริน เมื่อใครมาแกล้งลูก ก็เข้าปกป้อง สุดฤทธิ์สุดชีวิต เพราะฉะนั้นการขอร้องเผด็จการเนี่ยมันเลวหรือมันต่ำยิ่งกว่าการสีซอให้ควายฟังหลายเท่า นี่ไม่ใช่คนโง่ เผด็จการเป็นคนฉลาด เล่ห์เหลี่ยมมากชั้นเชิงเยอะ บางครั้งก็แซงทำให้นักประชาธิปไตยเพื่อหลอกตาเรา และพอเผลอก็เล่นงานเรา เพราะนั้นนี่ไม่ใช่การ รับมือกับคนโง่ แต่เป็นการรับมือกับคนฉลาดที่มีมิจฉาทิฏฐิ มีความคิดเห็นเป็นผิดเป็นบาป เป็นรอยด่างดำ ในทางมนุษยธรรม และเมื่อพูดเรื่องนี้ครับ ก็ต้องสรุปว่า เรามาร่วมกันต่อสู้เพื่อให้คนเหล่านี้ได้รับการปลดปล่อย ดีกว่ามานั่งขอร้อง แต่เราก็ต้องประกาศให้บุคคลในสังคมอื่นๆได้ทราบว่า ท่านเหล่านี้ต้องไม่ถูกลืม ต้องมีการเตือนสติกันอยู่เป็นประจำว่า ในขณะที่เรานอนสบายอยู่บนเตียง ในขณะที่เราดูหนังสบายอยู่ที่บ้านหรือที่โรงภาพยนตร์หรือไปหย่อนใจที่ที่ใดก็ตาม แม้กระทั่งในเวลาที่เราเดินไปทำงานทุกวัน ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้าไปติดคุก เพราะเขาเรียกร้องเพื่อเราด้วย นี่คือสิ่งที่ต้องระลึกถึงกันในยามเรียกร้องให้มีการต่อสู้เพื่อวีรชนในคุกของศักดินาอมาตยาธิปไตย ประเด็นสุดท้ายครับที่อยากจะกราบเรียนพี่น้องผ่านเวทีราษฎรวันนี้ ผมได้เห็นพฤติกรรมขององค์กรอิสระ หลายองค์กรแล้ว ก็ไม่นึกแปลกใจหรอกครับว่า เขายืนอยู่ข้างเผด็จการศักดินาอมาตยาธิปไตยเพราะอะไร ไม่แปลกใจ มีแต่เวทนา ว่ามีความรู้ความสามารถกันทั้งนั้น แต่เลือกทางต่ำเลือกทางมืดเป็นมิจฉาทิฏฐิเช่นกัน ล่าสุดนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่นำโดยนางอมราพงษาทิพย์ ก็ชี้ออกมาแล้วว่าการตายของคนเสื้อแดงนั้น ไม่ใช่ความรับผิดชอบของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เพราะคนเสื้อแดง มีพฤติกรรมก่อการร้าย มีพฤติกรรมทำลายคนอื่น มีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงและสั่งสมอาวุธยุทโธปกรณ์ เพราะฉะนั้นรัฐบาลฆ่าตาย เก้าสิบสอง ศพกลางถนนราชประสงค์ และแยกในบริเวณนั้นทั้งหมด จึงไม่ถือเป็นความผิดและรัฐบาลนั้นไม่ต้องรับผิดชอบ ความจริงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสมภายใต้นางอมราพงศาพิษและเลขาธิการคือนายแพทย์ชูชัยสุภวงศ์ ไม่ต้องมาพูดหรอกครับว่า เขาปกป้องใคร รัฐบาลนายอภิสิทธิ์ซึ่งถูกประชาชนโหวตให้ออกจากอำนาจไปนั้น เขารับใช้ใครเราก็รู้ เพราะฉะนั้นมติของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินั้นเนี่ย จึงไม่ได้มีขึ้นเพื่อปกป้องรัฐบาลชุดนั้นซึ่งเป็นเพียงกลุ่มคนที่มารับใช้อำนาจที่มันยิ่งกว่าและซ่อนอยู่เบื้องหลัง แต่มตินี้ปกป้องอำนาจเบื้องหลังนั้นโดยตรงทีเดียว เพราะอำนาจนั้นคือคนสั่งให้ฆ่า อำนาจนั้นคือคนสั่งให้ทำลาย ใครฆ่า ใครสั่ง พี่น้องประชาชนตะโกนลั่นราชประสงค์อยู่แล้วผมไม่ต้องมาเติมตรงนี้เลยครับ พี่น้องพูดได้ดีกว่าผมมาก ทั้งสำนวนภาษาต่างๆที่ฟังแล้วทั้งเจ็บทั้งคัน แล้วก็ตาสว่างขึ้นจนกระทั่งย้อนกลับไปสู่ความมืดเดิมไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นวันนี้ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินั้น ก็แสดงตัวตนอยู่แล้วว่า เป็นเพียง อวัยวะติ่งหนึ่งของระบอบเผด็จการศักดินาอำมาตยาธิปไตยเท่านั้น นางอมราพงศาพิษก็ไม่ใช่ใครอื่น ถ้าท่านจำได้ก็คือคณบดีคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในวันที่ลูกสาวคนเล็กของอดีตนายกทักษิณไปเรียนหนังสืออยู่แล้วก็โดนสับโขกจากคณาจารย์ต่างๆเพราะว่าคณาจารย์นั้นถือสี จะเป็นสีเหลืองสีชมพูหรือว่าสีช้ำเลือดช้ำหนองอะไรไม่รู้ แต่ก็มารุมทำร้ายเด็กคนหนึ่งซึ่งสอบคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยไปด้วยวิธีปกติและด้วยความสามารถของเขา ที่พูดเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่าเป็นครอบครัวของคุณทักษิณ จะเป็นใครก็ตามเลยครับ ที่แสดงตนเองว่าอยู่ฝ่ายนี้ คือฝ่ายประชาชน แล้วก็ถูกกลั่นแกล้งรังแกโดยคนที่ควรเป็นครูบาอาจารย์ อย่างน่าละอาย เราก็ต้องถามไปว่าประมุขของสถาบันการศึกษานั้น เขาคิดอย่างไรเขาจะทำอะไร นางอมราพงศาพิษคือคณบดีคณะรัฐศาสตร์จุฬาในวันนั้น และวันนี้ก็เป็นประธาน คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติชุดที่เราได้ยินคำสรุปที่ฟังแล้วก็ต้องถามว่าหัวใจของเขาทำด้วยอะไรกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่เห็นมีความจำเป็นจะต้องมีองค์กรอิสระ อยู่ในบ้านเมือง ถ้าหากมีแล้วเนี่ยมันกลายเป็นน้ำ สกปรกที่เจิ่งนองอยู่บนพื้น ซึ่งรอให้มีการทำความสะอาดให้เกิดความเอี่ยมอ่องขึ้นเท่านั้น จะมาอ้างทำไมว่าอิสระ จะมาอ้างทำไมว่าโปร่งใส จะมาอ้างทำไมว่าเป็นกลาง ตนเองเป็นเหลือบ ที่แฝงอยู่ในวงวิชาการ ที่แฝงอยู่ในคำว่าองค์กรอิสระ แล้วก็อ้างความเป็นอิสระแต่เดิมนั้น ในการทำร้ายบ้านเมือง พี่น้องครับเราต้องเป็นธรรมเหมือนกันว่าคนเหล่านี้บางคนเนี่ย ก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมาในอดีต อย่างนางอมราพงษาพิษเนี่ย เป็นนักวิชาการและนักวิจัยที่มีความสามารถมาก่อน ผมเคยอ่านงานของเขามาหลายครั้ง หลายชิ้นงาน ต้องยอมรับว่าเป็นนักวิจัยชั้นหนึ่งคนหนึ่งของเมืองไทย แต่คำถามก็คือ เมื่อต้องแสดงจุดยืนทางการเมืองนั้นเขามีคุณธรรมหรือไม่ เมื่อต้องใช้ชีวิตอย่างมนุษย์อย่างคนเนี่ย เขามีสัมมาทิฏฐิ ความคิดเห็นในเชิงถูกเชิงชอบเชิงควรหรือไม่ และวันนี้ผลมันก็ออกมาชัดเจนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาและโสตสำนึก พี่น้องครับ ผมจะไม่บอกว่าเราควรทำอะไร เพราะพี่น้องที่เคารพนั้นท่านคิดอยู่แล้ว ผมเพียงแต่อยากจะฝากประเด็นเหล่านี้เอาไว้ สำหรับทุกท่านเพื่อจะบอกท่านว่าการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนั้นเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น และการเริ่มต้นคราวนี้เราจะไปจนสุดทาง ขอให้ยึดมั่นกับเป้าหมายนั้น ขอให้เชื่อใจในตนเองและคนที่รักประชาธิปไตย และขอให้มีความศรัทธาในดวงวิญญาณของวีรชน ที่เราได้เอ่ยถึงและได้จุดเทียนอธิษฐานไปถึงเมื่อนี้เอง ผมจักรภพ เพ็ญแขครับขอขอบคุณเวทีราษฎรอีกครั้งหนึ่ง และพบกันใหม่ ในทุกโอกาสที่จำเป็นต้องต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย สวัสดี